นาที่แม็กทำนะคะ คุณแม่อรุณีรอดโตก็จะได้รู้ว่า นี่คือการสู้ชีวิตของแม็ก นี่ค่ะ นี่เหรอลูกเหรอ โอ้เหรอเหรอนึกว่าลงไปนี้แม่จะลงได้เหรอ เนี่ย โอ้ไปนานะคะ นี่ไปนา นี่คือการไปนาของแม็กกับแม่ แม็กกับแม่ผอไปนาโอ้โห ต้องดำให้มันเสร็จนะแม็กนะ ฮะ
พ่อ
เออพ่อกำลังทำอยู่ กำลังขึ้นมาไงแม็กขึ้นมาต้อนรับแม่ เออแม่ก็ไม่อยู่นานหรอกเพราะว่า อยากให้มันเสร็จนะคะ นี่ไม่ต้องลงไปก็ได้น้อย เรายืนอยู่ข้างบนนี้ก็ได้จะได้ไม่ทำให้ผู้ปกครองอีกคนเนี่ยขึ้นมาต้อนรับแม่แล้วก็เดือดร้อนกันเป็นใหญ่มันเหนื่อยมันร้อนนะนี่นั่นไงกระดูกสันหลังของชาติ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเข้าใจหรือยังคำนี้ลูก เข้าใจหรือยัง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเข้าใจหรือยังเนี่ยต้องทำให้มันเสร็จวันนี้นะเนี่ย เสร็จไหมนี่ ไม่แน่ใจ
เสร็จแน่นอน
เออ เสร็จแน่นอนนะคะ ไม่แน่ใจใช่ไหม เออเออ เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วนา10 ไร่นะคะ ของแม็ก นี่ก็แม็กก็ทำสู้เต็มที่เลยทีเดียว ผู้ปกครองคุณแม่ของแม็กนั้น ยังหอบแฮกๆอยู่เลยนะคะ เออ นี่แหละลูกคือ ชีวิตชาวนา แต่มันเป็นอาชีพบรรพบุรุษนะ ขนาดแม่ผอก็ยังทำเลยนะ ฮะสู้สู้ สู้ไหม
สู้ครับ
เออ เก่งมาก ฮะน้อย